มาดูข้างนอกทุกคน นี่ก็เป็นผลงานครับหลังจากล้างเสร็จ นี่ก็เอาชาไทยมาล้างนะครับเนื่องจากว่าอากาศไม่ได้ดีแต่รถสกปรกเหลือเกินก็เช็คดูแล้วฝนก็เป็นละอองเฉยๆครับแต่ว่าไม่ได้ตกหนักแล้ว ก็เลยตัดใจมาล้างเลยดีกว่าเพราะว่า <laughs> เขอะเหลือเกินตั้งแต่วิ่งงานแป้งมาก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็ได้จังหวะพอดีผ่านพอดีคิว ที่ล้างรถอะไม่ยาวเพราะว่ามันเหมือนเป็นละอองฝนนะคนก็เลยไม่ค่อยล้างกันแต่คือจะเข้าบ้านแล้วมันเขอะเหลือเกินเห็นสภาพไม่ได้ก็เลยเอามาล้าง เดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะเดี๋ยวต้องลงไปคุยกับพนักงานครับ ก็ล้างอยู่ที่เนี้ยเป็นของบูเบเก้นนะคือบริษัทผมก็มี account อยู่อะไรเงี้ยเราสามารถ ใช้เขาของบริษัทจ่ายก็ได้เขาไปหาเงินจากเราแต่ว่าผมขี้เกียจเพราะว่าผมเลือกหลายอย่าง ผมให้เขาล้างเป็นแบบ full option เลยครับก็คือ ล้างรถปัด ใส่น้ำยาเงาล้อฉีดเครื่องล้างเครื่อง ใส่ rain protection ให้รถเงาขึ้นแล้วก็ กันสิ่งสกปรกนานขึ้นอะไรเงี้ยทั้งหมดผมจ่ายไปที่เกือบ90เหรียญครับหรือประมาณ 3,000 บาทในการล้างครั้งนี้ก็คือเลือกทุกอย่างที่มีเลยก็ใส่ไปก็แค่นั้นครับผม เขาก็ช่วยกันฉีดนะ4 5 6 คนลุมกันคนละฝั่งครับ เนี่ยแล้วก็ให้เขาเน้นย้ำดูตรงเครื่องด้วยฉีดคราบน้ำมันคราบฝุ่นออก ฮะ มีคนคอยตรวจครับให้ผู้หญิงนี่เป็นคนตรวจ ว่าฉีดทุกอย่างจริง เน้นย้ำว่าให้ฉีดข้างล่างให้หมด ผู้หญิงถามว่าผมจะไปตรวจเองหรือว่าจะให้เขาตรวจให้ผมบอกโตให้ตรวจให้เลยก็คือผู้หญิงจะเป็นหัวหน้าคอยคุมครับเนี่ยเห็นไหมคราบทุกอย่างเขาชี้เข้าไปบอกให้ฉีดให้แห้งให้สะอาด ทำงานดีอยู่ครับละเอียด 3,000 บาท คนล้างข้างหลังก็ล้างฉีดล้อปัดเงา ล้างอย่างข้างบน ไม่ไหวครับวิ่งงานเขอะเหลือเกินชาไทย โอ้ฉีดคลายใต้ล่างแดงแป๊ดเลยทุกคน สะอาดเลย <laughs> นี่ก็คือล้างหัวอย่างเดียวนะครับ ผมเป็นคนจ่าย จริงๆผมจะล้างหางด้วยก็ได้ครับ แต่ว่าบริษัทจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องหางนะ ปัดเงาลงน้ำยาได้ครับ แต่ว่าผมก็คือเอาบัตร ตัวเองจ่าย เพราะว่าปกติถ้าชาร์จผ่านบริษัทฮะ เครื่องเขาจะไม่ออก แต่จริงๆเราต้องออกแหละ แต่คือเขาจะไม่สามารถ mark เพิ่มล้างเครื่องเข้าไปในบิลบริษัทได้ เพราะว่าผลสุดท้ายบริษัทก็จะมาหักจากเงินเดือนผมอยู่ดี ก็เลยใช้บัตรตัวเองจ่ายไปเลย นี่ก็เป็นการล้างที่น่าจะแพงที่สุดก็คือ option สูงสุดแล้วครับ ก็คือประมาณ 3,000 บาท ทั้งหมดประมาณเกือบ 90 เหรียญครับ เพราะว่าผมเลือกทุกอย่างที่เขามีอะลงน้ำยา ลงเงา ลงอะไรเงี้ยคือเต็มที่ แต่ถ้าล้าง basic ผมเคยล้างอยู่ที่ประมาณ 50 เหรียญครับ หรือประมาณ 1,000กว่าบาท 1,500 1,600แถวๆนี้ครับ นั่นคือล้างแบบ basic ไม่ได้ลงน้ำยา ไม่ได้อะไรพวกนี้นะ เนี่ย แล้วก็ มีให้เลือกครับ จะเอาเนี่ย X Rain ก็เหมือน protect ทุกอย่างนะ protect สี กันฝุ่น กันลอก กันสนิม กันแดด กันฝน ให้เลือก add เพิ่ม อีกประมาณ 10 เหรียญหรือประมาณ 300 ลงน้ำยา แต่ทำงานดีนะ ผู้หญิงเมื่อกี้ยืนแบบเอาไฟส่องเลยบอกว่าเขาถามว่าจะให้เขาตรวจให้ไหมผมบอกเออให้เขาตรวจให้ด้วย เขาก็แบบเช็คชี้เลยส่องไฟให้พนักงานทำ ลงน้ำยาฉีดล้อหน้าแล้ว ลุมกันทั้งหมดเกือบ10 คนนะทุกคน ฝั่งละ3-4 คนลุมกันล้างอ่ะ สุดยอด ใส่เคลือบน้ำยาเงาแล้ว คุ้มมากอ่ะ 3,000 แบบทุกซอกทุกมุมเลยละเอียดดี ใกล้แล้วครับ เขาบอกว่าให้ขึ้นมาสตาร์ทรถ แล้วก็เดี๋ยวจะอัดน้ำยาสุดท้ายละ ก็ไวนะ ผมเข้ามาเมื่อกี้ไม่ถึง10 นาทีครับ ไล่น้ำมาจากข้างบนละ โอเคนะมาดูข้างนอกทุกคน นี่ก็เป็นผลงานครับ หลังจากล้างเสร็จ ก็โอเค ก็พอเห็นหน้าตัวเองอยู่ โอเค โอ้โหกลับมาเงาสักทีลูกเอ้ย วิ่งใช้งานไป2 อาทิตย์กว่าก็หนักหน่วงอยู่ ต้องไปปัดเงา <laughs> ครับ ควันดำมันเอาออกพอออกอยู่ ไปครับ ออกเดินทางดีกว่า เดี๋ยวต้องเอารถไปเปลี่ยนยางหน้าครับ <laughs> ยางหน้าเริ่มดอกต่ำๆแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยน ระหว่างทางกลับบ้าน ยางหน้าก็ถ้ามิชลินก็น่าจะประมาณ 5-6 หมื่นครับผม 2 เส้นหน้า เอ้ย ใช้มันก็ต้องบำรุงดูแลมันครับพร้อม โอเคครับทุกคน ขอตัวออกเดินทาง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ